เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า โอกาสใหม่ในจานเปล่า ณห้องประชุมเล็กๆไร้หน้าต่าง แสงไฟนีออนสาดส่องลงบนโต๊ะไม้สีเข้ม คุณวิชัยนั่งตัวตรงมือประสานกันแน่นบนตัก หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เขารู้ดีว่าการถูกเรียกตัวมาพบคุณกรณ์ที่ปรึกษาจากบริษัทนอกที่เพิ่งเข้ามาช่วยบริษัทปรับโครงสร้างองค์กรนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆคุณกรณ์ชายหนุ่มท่าทางสุภาพพูดจาฉะฉานแต่แววตาดูเยือกเย็น เริ่มต้นบทสนทนาด้วยความเป็นมืออาชีพ สวัสดีครับคุณวิชัย ขอบคุณที่สละเวลามาในวันนี้นะครับ ผมต้องขออภัยที่ต้องแจ้งให้ทราบว่า จากการปรับโครงสร้างองค์กร ทางบริษัทมีความจำเป็นต้องยุบตำแหน่งของคุณนะครับคำพูดนั้นเหมือนค้อนปอนทุบลงกลางศีรษะของคุณวิชัย โลกทั้งใบหมุนคว้าง หูอื้อ ตาลาย เออ อะไรนะครับ แต่ผมทำงานที่นี่มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ คุณกรณ์พยักหน้า รับฟังอย่างใจเย็น เขาบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของคุณวิชัยดี นี่เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก และทางบริษัทมีแพ็กเกจชดเชยตามกฎหมาย และมีบริการให้คำปรึกษาด้านการหางานใหม่ แต่คุณวิชัยแทบไม่ได้ยินสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเลย เขานึกถึงภาระค่าใช้จ่ายทางบ้าน ลูกๆที่กำลังเรียน การคิดถึงภาระต่างๆ เหมือนมนต์ดำแห่งความสิ้นหวัง เริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในจิตใจแล้วผมจะไปทำอะไรล่ะทีนี้ อายุขนาดนี้แล้ว ใครเขาจะรับเข้าทำงาน เสียงของคุณวิชัยแผ่วเบาและสั่นเครือ คุณกรณ์มองคุณวิชัยนิ่ง เขาวางแฟ้มเอกสารลง แล้วโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไป มีความจริงใจและกระตือรือร้นขึ้นเล็กน้อย คุณวิชัยครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันแบกเป้สะพายหลัง ตอนนี้เป้ของคุณอาจจะเบาลงไปมาก เพราะสิ่งที่เคยแบกไว้ก็คืองานประจำ มันได้หลุดออกไปแล้ว คุณอาจจะรู้สึกโหวงเหวงใช่ไหมครับ คุณวิชัยพยักหน้า แต่ก็ยังรู้สึกสับสน คุณกรณ์จึงพูดต่อไปว่า คุณวิชัยลองคิดดูนะครับ เป้ที่เบาลง มันก็มีที่ว่างให้คุณได้ใส่สิ่งใหม่ๆเข้าไปได้ไม่ใช่หรอครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีอะไรบ้างที่คุณอยากจะทำ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ เพราะมัวแต่ยุ่งกับงานที่นี่ คุณวิชัยเงียบไปครู่หนึ่ง เขาหลุบตาลง มองมือตัวเอง แล้วภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ เขาฝันมาตลอดว่าอยากเปิดร้านอาหารเล็กๆของตัวเอง ร้านที่มีอาหารอร่อยๆ บรรยากาศอบอุ่น ให้ผู้คนได้มานั่งคุยกัน แต่ที่ผ่านมานั้น มันก็เป็นแค่ความฝัน เพราะเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปทำ จะเอาเงินทุนมาจากไหนกัน เมื่อได้ยินคุณวิชัยอธิบาย คุณกรณ์ก็มีแววตาที่เป็นประกาย โอ้ ร้านอาหารใช่ไหมครับ นั่นยอดเยี่ยมไปเลย ทำไมถึงคิดว่ามันเป็นแค่ความฝันล่ะครับคุณวิชัย ก็ผมเป็นแค่ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ไม่ใช่เชฟ ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจร้านอาหารเลยสักนิด คุณวิชัยครับ คนเราทุกคนต้องมีก้าวแรกเสมอนะครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นเชฟ หรือเป็นนักธุรกิจได้เลย คุณทำงานฝ่ายจัดซื้อมากว่า ยี่สิบ ปี คุณต้องมีทักษะในการเจรจาต่อรอง การบริหารจัดการต้นทุน การเลือกวัตถุดิบชั้นดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ นี่แหละคือพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับการทำร้านอาหารนะครับ คุณกรณ์หยุดเล็กน้อย มองลึกเข้าไปในดวงตาที่เริ่มมีประกายความหวังของคุณวิชัย แล้วพูดต่อว่า เงินชดเชยที่คุณจะได้รับ ลองมองมันว่ามันคือทุนตั้งต้นสำหรับความฝันของคุณสิครับ แทนที่จะมองว่ามันคือเงินก้อนสุดท้ายสำหรับการประทังชีวิต แล้วคุณกรณ์ก็ชี้ไปที่กระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วให้คุณวิชัยลองเขียนแผนในฝันของตัวเองออกมา ร้านอาหารแบบไหนที่คุณวิชัยทำได้อร่อยที่สุด ใครคือกลุ่มลูกค้าของคุณวิชัย คุณวิชัยอยากให้ร้านมอบประสบการณ์แบบไหนให้กับลูกค้า แล้วคุณกรณ์ก็พูดต่อไปว่า คุณวิชัยครับ กระเป๋าเป้ของคุณตอนนี้ มันไม่ได้ว่างเปล่านะครับ มันมีความฝันของคุณที่รอให้ถูกหยิบออกมาปัดฝุ่นอยู่ งานประจำมันจบไปแล้ว แต่นั่นอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าก็เป็นได้นะครับ ใครจะไปรู้ บางทีการถูกปลดออกจากงานครั้งนี้ อาจจะเป็นโอกาสทองที่ผลักให้คุณได้เดินตามเสียงหัวใจของตัวเองจริงๆก็ได้นะครับ คุณวิชัยมองปากกาในมือ ดวงตาของเขาเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมา ความสิ้นหวังเมื่อครู่ค่อยๆจางหายไป คำพูดของคุณกรณ์เหมือนกุญแจที่ไขประตูบานใหม่ให้กับชีวิตของเขา แล้วคุณคิดว่าผมจะทำได้จริงๆหรือครับคุณกรณ์ คุณกรณ์ยิ้มกว้างแล้วตอบว่า ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าคุณจะทำได้ไหม แต่ผมรู้ว่าถ้าคุณไม่ลอง คุณก็จะไม่มีวันรู้เลย และคุณจะเสียดายไปตลอดชีวิต ที่ไม่ได้คว้าโอกาสในจานเปล่าครั้งนี้ไว้ ตอนนี้เป้ของคุณพร้อมแล้วนะครับ ที่จะใส่ความฝันในการเป็นเจ้าของร้านอาหารเข้าไป คุณพร้อมจะออกเดินทางครั้งใหม่ แล้วหรือยังครับคุณวิชัย คุณวิชัยกำปากกาในมือแน่น แววตาของเขาดูมุ่งมั่น แม้จะยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ณวินาทีนี้ คุณวิชัยได้ค้นพบโอกาสที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความผิดหวัง และเขาก็พร้อมที่จะปรุงแต่งชีวิตบทใหม่ ด้วยสองมือของเขาเองบางครั้งการสิ้นสุดของสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อาจจะนำพาโอกาสที่เราไม่เคยคาดคิด มาให้กับเราก็เป็นได้ จงมองหาความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ และกล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ